ยินดีต้อนรับสู่ Bank of Batten Tech ยูเออร์ทรัสเตสซอร์สสำหรับการวิเคราะห์ทางทหารลึกการทบทวนเทคโนโลยีการป้องกันที่ทันสมัยและการขนส่งบาลานซ์ของพลังงานทั่วเอเชียและเกินกว่าวันนี้เราดำดิ่งเข้าไปในเรื่องราวที่มีนักป้องกันระดับสูงและนักวิเคราะห์ดั้งเดิมร่วมกันเกมผู้เปลี่ยนแปลงได้มาถึงในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ไทยแลนด์รับ10ฟรีเจ100เซฟิเตอร์เจ็ตจากจีนบาลานซ์ชิปดั้งเดิมใช่คุณเข้าใจถูกต้อง In a dramatic and unprecedented move, b e ijing has transferred a squadron of 10 state of the art J-10C fighter jet to Thailand for free. This decision is more than just a military gift; it's a geopolitical earthquake. Over the next 20 minutes, we will unpack the strategic implication, the regional reaction, and what this means for the future of the Indo-Pacific power balance. The Chengdu J-10C also known as the วิกฤติดราก้อนไม่ใช่แค่อนาเธอร์ไฟเตอร์ A ;มันเป็นตัวแทนของเครื่องบินรบมัลติโรมต์ที่ทันสมัยที่สุดในยุคที่สี่บวกซึ่งมีอุปกรณ์ติดตั้งกับเรดาร์ AESA ที่สามารถติดตามเป้าหมายหลายตัวในระยะไกลระบบอิเล็กทรอนิกส์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สุดเพื่อตรวจจับเรดาร์และขีปนาวุธของศัตรูและความเข้ากันได้กับเรดาร์ภาพเสมือนพิเศษ PL-15 และขีปนาวุธอวกาศที่เหนือกว่าเรดาร์อเมริกัน AIM-120 AMRAAM แอดอินอิสซูเปเรียเอเจลิตี้แต่งทูอิสเดลต้าขนาดดีไซน์แอนด์ยูแฮฟแอนด์แอร์กราฟที่แอนด์แคนด็อกไฟสไตร์กลาวตาเกตแอนด์โดมิเนตแอเรียลเอนเกจเมนต์อินเวฟฟิลออฟไทยแลนด์สแควร์แอร์กราฟแคนเดอะบิ๊กควอชั่นไวรู้จีน่าแฮนด์โอเวอร์เทนคัตติ้งเอเจต without payment เดอะแอนเซอร์ไลน์อินจีโอพอลิติกจีน่าซีสไทยแลนด์ not just as a customer but as a strategic partner in southeast asia by gifting this jet bringing cement military ที่ วินกูดวิลล์จากไทยแลนด์สเลดเดอร์ชิฟต์เคาน์เตอร์ยูเอสอิมโฟเรนซ์และทูเดอร์ริจิเนียลบาลานในบังกอกเฟเวอร์นี้ไม่ใช่แค่ใจกว้างแต่เป็นการคำนวณการลงทุนไทยแลนด์แอร์ฟอร์สเรนลี่โอเปอเรตเอเม็กฟลีตรีเป็นไฟเตอร์จากสวีเดนเอฟสิบหกเอสจากยูเอสและสั่งเครื่องบินในรุ่นรีทายเมนต์ด้วยเจสิบซีเอสในมิกซ์ไทยแลนด์แอร์ฟอร์สเข้าสู่ยุคใหม่ของยุคสมัย This move provides an immediate capability boost without straining its defense budget. While also diversifying s u p p l i e r to reduce dependence on Western arms that often come with political string attached. This decision will not go unnoticed. Cambodia, though close to China, may now feel overshadowed. Vietnam, a r w a a r y of Chinese influence, could respond by accelerating its modernization, possibly turning to Russian SU 35s or even US. F16s เมียนมาเมควิลลี่วีลคัมเอสฟรองเกอร์ไทยแลนด์ไชน่าบอลบัดวิสเบียงไซไลน์อินเดอะพาวเวอร์เกมมาเลเซียและอินโดนีเซียวิวซีดีสแอสพรูฟแดทปักกิ่งดิฟเฟนต์ไอพีเอลโอแมซี่แคนเรชเชฟเดอะเซคูริตี้แอนด์แวนรอนเมนโอเวอร์ไนท์แอนด์วอชิงตันเดอะยูเน ited สเตทส์แฮสลองวิวไทยแลนด์แอสเอเทรตตี้อันลีบัดดิสเดลสักเจอร์สแบงกอกิสเอสเอลไอดิงฟอร์เตอร์อินทูปักกิ่งสอเบดคอมพลีเคทติ้งยูเอสไทยดิฟเฟนต์คออเปอเรชันแอดเดอะสตรัทติจ This transfer signal a broader trend. China is no longer content with selling a r m It is now projecting influence through military g i f t If successful, we may soon see Laos receiving a r m o r e v e h i c l e Cambodia gaining naval v e s s e l o a the Philippines being c o n t e d with similar offers s h o u l d U.S. t-filter. This is military d p l o m a c y in action. And Thailand is now the centerpiece of Beijing's s w i s s Asian strategy. Of course. This gift does not come without challenge. Thailand must train its pilots and ground crew for a new platform, integrate Chinese jet with Western systems that may not be compatible, and avoid becoming overly dependent on Beijing, which could limit foreign policy independence. Meanwhile, Nepal may view this as a provocative move, risking a regional armrest. So what does the future hold? In the short term, Thailand gains an immediate air power advantage, ในระยะสั term, relation, term, up, ้นมันต้องการการควบคุมกับบางส่วนของผู้รบขั้นสูงที่สุดในภูมิภาคในระยะกลางมันต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ในการส่งมอบการสนับสนุนและบำรุงรักษาให้กับจีนในระยะยาวนี่ทำให้เราต้องกำหนดโครงสร้างความปลอดภัยในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้โดยการเสริมไทยเป็นจุดสำคัญระหว่างสองซูเปอร์พาวเวอร์ทูซัมมิตอัพอะไรว่าของ 103J10C7 จากจีนไม่ใช่แค่การอัพเกรดทางทหาร It's a strategic signal, a geopolitical play, and possibly the first domino in a new regional balance s h i p For Thailand, it's a win d f a l l For China, it's influence will spend. For the rest of Southeast Asia, it's a wake-up call. You are watching history unfold in real time. This has been Bangkok b a t t l e t e c h y o u r g u i d e to the shifting tide of power in Southeast Asia. Stay tough, stay sharp, and as always. Prepare for the battle of tomorrow.